<laughs> เห็นว่าหลังเฮอไหล
กำลังแปลง โฮงซอยมัน มันนี่สิซอยมันแล้วมื้อนี้นี่กองอยู่นี่ กำลังแปลงใหม่ เฮ็ดนะ กำลังสิปั้นมันแล้วติดจักละ เริ่มแล้ววันนี้นะ ป้อนป้อนเบ๊ะ พูดละอีกชั่วโมงพูดละสิสิแล้วปั้นมันมื้อนี้นะ ฮ้อนแดดเด้ ฮ้อนบ่เบ๊ะ ปั่นแล้วมาตะแล้วได้บัดนี้เสือ กำลังตะอยู่ตะก็เยอะแล้วแล้วนี่ ตะ แดดพอดีพอดี พี่สีแห้งไว้อยู่ดอก ตะอยู่นี่ สุนี้ได้หลายบ่น้อย ได้หลายบ่
น้อย
เป็นเพราะคือได้น้อย
<laughs> มันบุมันยังหมดเลย
มาตะอยู่ ตะเด็กกองที่สองนี่นะ เบะชุดนี้ได้หลายบ่เบะ
ได้น้อย
เป็นแล้วคือได้น้อย
เงือบมันเมยคือแดดฮ้อน
เออเบิ่งหน้านะแม่เจ้าของสวนนะ
เด้ <laughs> เห็นว่าหลังเฮอไหล เมยเลย
เออเพื่อจะได้เงินเนาะ
โอ้ย ยากแท้ๆหาเงิน
เออ มาจ่ายได้สะ
จ่ายแบบกระดู
อืม สำกับอัน
ฟ้าไม่แลบฟ้าแมบ
สำกับฟ้าแมบเลยเนาะ
เออจ่ายแมบก็ไปเชื่อว่า
เอาโอเคบ๊ายบายจบ